สวัสดีครับ วันนี้แต่งตัวดีพิเศษไหมทำไมมาอยู่ในที่ที่หรูแบบนี้นะครับ คือผมได้รับเชิญมา อีเวนต์นี้ครับ Ricola Influencers Event Taste Explore and Play ไอลูกอมนะฮะ ที่มันกระป๋องสีเหลืองๆนี่แหละ ไม่รู้ว่าเชิญมาทำอะไรนะครับ ถึงละ เฮ้ย โอเคครับเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างนี่
ช่อง Easy
อ๋อ easy
ครับฝากกด Subscribe ช่อง Easy ด้วย EZIE ครับ
ใช่ครับ ลงเพลงบ้างไหมช่วงนี้
ลงพูดไม่ค่อยเต็มปากอะ
<laughs>
มีอาทิตย์ละคลิป
อาทิตย์ละคลิป ตอนนี้ก็มาอยู่บาร์ข้างนอกนะครับ ให้ดูถนนหลังสวนกับคอนโดที่นี่ก่อน น่าอยู่ไหม
Okay, great. You can just walk through the painting
โอเค โอเค walk through the painting
and start. Yeah.
เป็นการสแกน QR code เข้านะครับ ได้ยินไหม โอเค โอเค thank you โอ้มันเป็นงาน
นี่อีกเหรอ
ดาดฟ้าเว้ย
Hi, welcome, welcome to the Ricola event.
ฮัลโหล
สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับสู่งาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Ricola นะคะ
ทำตัวไม่ถูกเลยนะครับ นี่ครับก็มี ลูกโป่งลูกอมอะไรเต็มเลย หยิบได้ป่าวะ น่าจะหยิบได้นะครับเดี๋ยวให้ดูบริสแบนก่อนเขาเขียนว่า ลองดูเกิดความรู้สึกร่วมกับมันและรักมันในที่สุด <laughs> เขียนรอบเลย จริงจังนะ โอ้ รู้สึกอยู่เหมือนบนทุ่งในยุโรปอะไรประมาณนี้นะ เขาไม่รู้เขาให้หรือเปล่านะ ก็หยิบมาแล้ว
เรากินฟรี
<laughs>
เฮ้ยซองหนึ่งนี่หลายเม็ดอยู่นะ
ได้กลิ่นเลมอนมิ้นท์เลยครับ
อร่อยใช่ป่ะ
เฮ้ย มีมาสคอตด้วย ไอ้ที่คนใส่เข้าไปในตัวตุ๊กตานะครับ แต่รู้ว่าเขามองจากตรงไหนวะ อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้ว บนตัว C กับตัว O มันจะมีร่องอยู่ ตอนนี้หิวมากเลยอ่ะ ไม่กินข้าวเย็นแล้ว Hi มาจากไหนครับ
มาจาก Chasing Delicious นะคะ ไป follow ได้เป็นเพจอาหาร
ไม่แพ้อาหารในไอจี
ใช่แล้วมีอาหารเยอะมากมาย
โอเค
วันนี้มารีวิวลูกอม
มารีวิวลูกอม
ดูดิ ลูกอมอะไรไม่รู้เนี่ยเต็มเลย
ตอนนี้หิวมากอ่ะแบบอยากกินข้าวจริงๆ
หิวมาก แต่เหมือนแบบต้องกินลูกอมยาไส้ไปก่อน
<laughs> มันเต้นมันเนอะ อันนี้เป็นห้องอะไรฮะ
จริงๆแล้วมันเป็นห้อง VIP ไปดูไหม
ไปดูห้อง VIP นะครับ ดู อ๋อ แต่งให้สวยนะห้อง VIP
อันนี้ก็คือห้อง VIP สำหรับผู้ชาย
อ่า
พอโลโก้บอกสำหรับผู้ชายอันนี้สำหรับผู้หญิง
แล้วเนี้ย แถวบ้านเรียกห้องน้ำ
เหรอวะ
<laughs> เข้ายังไง
ครับ
มานี่นะ
มันก็คือห้องน้ำ
ออก <laughs> แต่ห้องน้ำหรูไง รู้สึกที่อาจจะไม่เหมาะกับผมเท่าไหร่นะ <laughs> เขามีแบบห้องลับพิเศษอะไรเยอะนะ อันนี้เป็นห้องเอาไว้ดูดวงนะครับ สำหรับใครที่อยากดูกับหมอบอสก็เชิญมาตรงนี้ได้นะครับ เพิ่งรู้นะครับว่าใน Ricola 1 เม็ดเนี่ยมันมีสมุนไพรถึง 13 ชนิดด้วยกันเลย เขากำลังเล่นอะไรอยู่
อะไรสักอย่างมันเหมือน <laughs> ขุยที่ยาวมาก
มันคือบ้องกัญชายักษ์
<laughs> ไม่ใช่
เป็นเครื่องดนตรีน่าจะยาวที่สุดในโลกหรือเปล่า นี่เพิ่งรู้ว่า ricola ก็ทำชาด้วยนะเนี่ย ตอนนี้คนก็เริ่มจะกลับกันไปหมดแล้วนะครับ ก่อนจะกลับก็ดื่มน้ำอีกสักแก้วแล้วกัน จ้ามากฝรั่งเยอะไหมปิดด้วยบรรยากาศที่เทือกเขาสวิสนะครับ เพลงมันไหม <laughs> ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ขอบคุณที่กดแชร์ ไลค์ subscribe ทำแล้วหนึ่งชอบทำนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ เจอกัน
Okay, I came up with that whoop. I slide up in that.
บ๊ายบาย
Turn up, I said I came up with that whoop. I slide up in that whoop whoop.
ได้ของกลับมา ด้วย อะไรเนี่ย
Ha. Turn up, watch me whoop whoop. Turn, let me whoop whoop. Turn, watch me whoop whoop. Let me whoop whoop.